สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับ พ้อกันอีกแล้วครับ คันคาย ชาแนลครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาหมายเก่าครับ นี่ครับ หมายเก่าข้างหลังกกตาลหลายๆ นี่แหละครับ หม่องที่มาใส่เบ็ดใส่ดางนะครับ มีผู้ใส่แล้วผู้หนึ่งครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับพี่น้อง เชฟกระตาปิว ลงดางตาน้อยไว้แล้วไว้แล้วครับ ไว้เอาปลาเข็งครับพี่น้อง เห็นมันบอนยุบยับยุบยับอยู่ มาหม่องเก่าพี่น้อง ใส่อีกปากหนึ่งพี่น้อง ลมแฮงแฮงพี่น้อง เชฟเพิ่นกำลังใส่อีกปากหนึ่งครับ ใส่รัดปากท่อไว้ครับ หม่องปลามันแล่น ลมแฮงแฮงพี่น้อง น้ำลดบักอย่างหลายล่ะครับ นี่ครับ ปากที่สอง ทั้งเบิดสิลงสามปากครับ เดี๋ยวปากใหญ่ปากยาวสิลงทั้งคลองใหญ่ครับ เดี๋ยวไปลงปากใหญ่กันพี่น้อง ผมสิลงปากใหญ่อยู่คลองนี่ครับ กระโดดน้ำพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยรถกะแล่นวุ่นวันวุ่นวันพี่น้อง ทางลัดไปในเมืองเพชรครับ อันนี้น้ำลด ปลามันก็สิลงคลองแล้วครับ ผมก็เลยสิลงใส่เบิ่งว่ามันสิหมานบ่ บ่เน้นปลาเข็งน้อย บ่เน้นปลาเข็งใหญ่ ได้เวลายามด่างแล้วพี่น้อง เชฟลงไปแล้วครับ เดี๋ยวไปเฮาไปลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิได้หลายปานใดไปลุ้นกันครับปลาหยังเชฟ
บ่เห็นหงปลากระเดือด ปลาสลิด
ปลาสลิดน้อย มาแล้วครับตัวหนึ่ง
ว้า
ปลาหยังน้อนี่น้อ โอ้ปลาเข็งครับ
ปลาเข็งปลาเข็งพูดล่ะ
ปลาเข็งครับ สองตัว สามตัวอยู่พุ่นครับสี่ตัวพุ่นครับโอ้หมานครับหมานปลาเข็ง
เอา
นี่อีกตัวหนึ่งครับ มีแต่ปลาเข็งครับ พอได้ปิ้งพอได้ป่นอยู่ครับพี่น้อง เบิ้งครับน้ำด่าง โชว์โชว์ โชว์พี่น้องให้พี่น้องเบิ้งแน่
โอ้มัดดางก่อนละวะ
นี่ครับมากับเชฟกระทะปิ๋วคือเก่าพระเอกของช่อง โอ้พี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งครับนี่ครับ มีแต่ปลาเข็งเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เราไปเบิ้งปากสองครับ มาเบิ้ง ปากที่สองครับมากู้ปากที่สองครับ ปลาสิได้บ่ ไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวเราไปย่ามให้สุดเนาะครับ ว่ามันสิติด หรือบ่ติดครับ โอ้ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ได้แล้วตัวหนึ่ง ปากนี่ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ให้เชฟเพิ่นกู้ครับ เดี๋ยวผมสิลงคลองใหญ่ ปากใหญ่ปากยาวครับ ใส่น้อปลาบัดนี้
พูดล่ะ
พูนอยู่พูนครับ
ปลาตัวนี้ตัวใหญ่
ปลาหยังคือตัวใหญ่แท้
ปลาขาว
อันนี้ปลาสลิด ปลาสลิดครับ นี่ครับปลาสลิด อันนี้ปลาเข็งใหญ่ครับ ปื๊ด
ก็ย้อนมึงเดียนแห้งเอา
ปลาเข็งคือใหญ่แท้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปาดไข่อึงลึงไหม
วางปลาขาว
นี่ครับ ปลาเข็งใหญ่อีกตัวหนึ่ง
ปลาขาว
ปาด มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ อันนี้ปลาตองครับ
เออ ปลาตองให้ได้ลาบอยู่
ข่อยลืมเลย ปลายังก็ตุ่มตาบตุ่มตาบ เอ๊ะ
โอ้ ปลาหยังพี่เนี่ย ปลาดุก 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 ปลาดุก
โอ้โหแม่
ปลาดุก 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 อันนี้ปลาสลิดครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันสิหลุด
อันนี้ปลาสลิดครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ปลาดุกนาครับพี่น้อง ตัวหนึ่ง นี่ครับ โอ้ย หมานขนาดครับพี่น้อง มื้อนี้มาสามคนแหม คือหมานแท้ บัดมาหลายคนคือเงียบกิ๊บ นี่ครับ ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาเข็งสามสี่ตัว โอเคแล้วครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
รอบนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เชฟ นี่ครับปลาดุกครับพี่น้อง ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ
นี่
นี่ครับ ไข่ โอ้ย แม่ไข่ ตัวใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง ไปลุ้นปากใหญ่กันครับ รอบต่อไปก็สิเป็นด่างใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิลงไปเอากู้ด่างใหญ่ครับ เดี๋ยวรอชมข้างบนเนาะครับ เพราะว่าน้ำมันเลิก ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ ไปเบิ่งตอนเอาขึ้นมาข้างเทิงครับ ว่ามันสิมีโตบ่ครับ ไปลุ้นกันครับ นี่ครับ ด่างใหญ่ ถืกปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ปลาสลิดใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ อู้ ปลาสลิดส่ำฝ่ามือครับ นี่ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ด่างใหญ่ถืกสองตัวพี่น้อง เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำ คันคาย ชาแนลครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม